สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับรายวิชาการสื่อสารภาษามลายูเพื่อการซื้อขายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้เราจะเรียนในบทที่ 2 กันต่อนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนเกี่ยวกับเนื้อหานะคะ ในบทที่ 2 นะคะ เรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะคะ ว่าบทที่ 2 เนี่ยเราจะเรียนรู้และได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะคะ ก็คือ 1 ผู้เรียนสามารถใช้คำศัพท์และก็สำนวนที่เกี่ยวกับการนับตัวเลขนะคะ สี แล้วก็ขนาดนะคะ อันที่ 2 เนี่ยจะเป็นในเรื่องของผู้เรียนเนี่ยสามารถใช้คำที่เกี่ยวข้องกับมาตราชั่งนะคะ ตวงหรือว่าวัดขนาดสินค้านะคะ ในบทที่ 2 เนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสี ขนาด คุณสมบัติของสินค้า รวมไปถึงการบอกขนาดมาตราชั่งต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฟังบทสนทนากันก่อนนะคะ ว่าตัวอย่างคำศัพท์แล้วก็สำนวนที่ใช้ในการซื้อขายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการบอกสีบอกขนาดนะคะ หรือว่าการใช้มาตราชั่งตวงเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ
Anda mahu apa?
Saya ingin beli kain warna hijau.
Kain yang bercorak atau kain kosong?
Kain yang bercorak.
Ini dia kain yang anda inginkan. Boleh?
Ya, saya sangat suka. Berapa harganya?
Kain ini 55 baht untuk satu ela.
Baiklah, saya beli yang ni.
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังบทสนทนาไปแล้วนะคะ ซึ่งบทสนทนาที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นบทสนทนาที่เกี่ยวกับการบอกสีของสินค้านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารู้เกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ ที่อยู่ในบทสนทนาว่ามีอะไรบ้างและหมายถึงอะไร คำที่หนึ่งก็คือคำว่า mahu mahu ก็คือต้องการนะคะ คำที่สอง kain kain หมายถึงผ้านะคะ คำที่สาม bercorak bercorak หมายถึงมีลวดลาย คำที่สี่นะคะ warna hijau warna hijau แปลว่าสีเขียว ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นบทที่ 2 เหมือนกันนะคะ แต่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกขนาดของสินค้านะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่ใช้บอกขนาดของสินค้าก็จะมีมากมาย ใช้คำว่า panjang ก็คือหมายถึงยาวนะคะ pendek สั้น kecil เล็ก nipis บางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกถึงคุณสมบัติของสินค้านั้นนะคะ ว่ามีขนาดแบบไหนนะคะ แล้วก็รูปทรงเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังบทสนทนากันก่อนนะคะ ว่าในบทสนทนาที่เกี่ยวกับการซื้อขายเนี่ยเขาใช้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับขนาดเนี่ยยังไงบ้างนะคะ เรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
Saya nak beli buku bahasa Melayu yang agak tebal itu. Berapa harganya?
Harganya 560 baht.
Ini dia wang.
Terima kasih, Puan. Selamat datang ke kedai jam tangan Fadia. Boleh saya bantu?
Ya, saya nak beli sebuah jam tangan. Ada bentuk yang boleh saya pilih tak?
Ada, Puan, di sini.
Wah, banyak juga yang model jam tangan. Saya kelirulah, tak tahu nak yang mana sebab semuanya cantik.
Puan suka yang muka jam berbentuk macam mana? Bulat, segi empat atau lonjong? Atau jenama apa yang Puan suka pakai?
Biasanya saya pakai jenama Rado. Bentuk yang saya suka bulat. Tapi hari ini saya nak tukar jenama dan bentuknya lah. Saya nak pakai jam tangan yang saya belum ada sebelum ni.
Puan menarik yang mana? Kita ada banyak jenama dan banyak bentuk. Sila Puan tengok dahulu ya.
Baiklah.
Bagaimana Puan, sudah jumpa yang berkenan?
Ya, saya sudah dapat. Ini dia.
Cantik sangat, Puan. Sangat sesuai dengan Puan. Harga jam ini 1,000 baht.
Baiklah, saya beli yang ni. Nah, ini wangnya.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังบทสนทนากันแล้วนะคะ และเราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ใช้ในบทสนทนานะคะ ว่าคำศัพท์ต่างๆเนี่ยมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะคำศัพท์ข้อที่1นะคะ ก็คือใช้คำว่า agak tebal agak ที่แปลว่าค่อนข้างนะคะ tebal นี่แปลว่าหนานะคะ บอกขนาดว่ามีขนาดที่เป็นแบบหนานะคะ ต่อไปคือคำว่า buku buku แปลว่าหนังสือนะคะ ต่อไป jam tangan jam tangan นาฬิกาข้อมือนะคะคำต่อไปค่ะ model model แปลว่าแบบนะคะ ต่อไป cantik cantik แปลว่าสวยนะคะ ต่อไปนะคะ bulat bulat แปลว่ากลมนะคะ ทรงกลม ต่อไปค่ะ segi empat Segi empat แปลว่าสี่เหลี่ยมนะคะต่อไป lonjong lonjong แปลว่าวงรีนะคะต่อไป jenama jenama แปลว่ายี่ห้อนะคะต่อไป jumpa jumpa แปลว่าเจอนะคะและคำสุดท้ายนะคะคือคำว่า sesuai sesuai แปลว่าเหมาะสมนะคะอันนี้คือคำศัพท์ที่เราเจอในบทสนทนาที่เราฟังเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ cara guna kosakata ukuran นะคะก็คือการใช้มาตราชั่งแล้วก็ตวง การใช้มาตราชั่งในภาษามลายูนะเราใช้คำว่ากิโลกรัมใช่ไหมคะภาษามลายูก็จะทับศัพท์ไปเลยนะคะก็คือกิโลกรัมนะคะต่อไปก็คือใช้แบบบอกวัดขนาดต่างๆนะคะเช่นใช้คำว่าวัดหลาใช่ไหมคะนิ้วหรือว่าเม็ดอย่างเงี้ยหลาภาษามลายูก็จะเรียกว่า ela ถ้านิ้วภาษามลายูจะเรียกว่า inci แต่ถ้าเม็ดก็คือ meter นะคะก็คือทับศัพท์ไปเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาฟังบทสนทนากันนะคะว่าในบทสนทนาเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
Saya nak beli mangga 2 kilo. Harganya berapa?
2 kilo 70 baht. Kalau anda beli 3 kilo, saya bagi dengan harga yang lebih murah, iaitu 100 baht untuk 3 kilo. Anda boleh jimat duit 5 baht. Bagaimana? Anda mahu?
Ya, boleh. Saya ambil 3 kilo.
Di sini ada jual kain untuk pelajar sekolah menengah tak?
Ya, ada, cik.
Saya nak dua ela kain kulit ayam warna biru dan dua ela untuk warna putih.
Baiklah, tunggu sebentar ya. Ini dia kain yang anda inginkan. Harga semuanya 300 baht. Seela berharga 75 baht ya, cik.
Nah, ini duit.
Anda mau bayar secara tunai ya? Sila tunggu sekejap. Ini bakinya, cik. Terima kasih.
ทีนี้เรามาดูคำศัพท์กันนะคะว่าในบทสนทนาที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะมีความหมายว่ายังไงบ้างนะคะคำศัพท์ในข้อที่1นะคะคำว่า mangga หมายถึงมะม่วงนะคะต่อไปคือ dua kilo แปลว่า2กิโลนะคะ jual jual แปลว่าขายนะคะคำศัพท์ต่อไปก็คือ kain แปลว่าผ้านะคะต่อไปก็คือ dua ela dua ela หมายถึง2หลานะคะ duit duit หมายถึงเงินนะคะต่อไปจะเป็นวลีนะคะมีคำว่า seela berharga 75 บาทจะหมายถึงว่าหลาละ75บาทนะคะ seela นี่หมายถึง1หลานะคะ หรือแปลตรงตัวก็คือหมายถึงหลาละนะคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ ซึ่งทีนี้เขาบอกว่า seela berharga 75 baht ก็คือหลาละ 75 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือ bayar secara tunai bayar secara tunai อันนี้ก็คือจ่ายแบบเงินสดนะคะ Duit baki duit baki เมื่อกี้ duit เฉยๆก็คือเงินใช่ไหมคะ และนี้เพิ่มคำว่า baki ก็คือเงินทอนนั่นเองนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้ภาษามลายูนะคะ เดี๋ยวเจอกันในบทต่อไปค่ะ